บทสาธยายเรื่อง นิโรธธรรมสูตร เมื่อเห็นความดับไป จงละความพอใจ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ราธสังยุต อายาจนวรรค ในย่อหน้าที่สี่ร้อย เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา นิโรธธรรมสูตร เป็นพระสูตรที่สิบสอง และเป็นพระสูตรสุดท้ายในอายาจนวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่านิโรธธรรม หรือนิโรธธรรมะ หมายถึง สิ่งที่มีความดับไปเป็นธรรมดา พระสูตรนี้คือบทสรุป ที่สมบูรณ์พร้อมของวรรคนี้ เป็นการประมวลหัวใจแห่งการปฏิบัติทั้งหมด มาไว้ในหัวข้อแห่งความดับ และรูปแบบของพระสูตร ก็ได้กลับมาเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ เพื่อเป็นการตอกย้ำเนื้อหาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงภาพที่สมบูรณ์ของความไม่เที่ยง โดยชี้ให้เห็นด้านแห่งความดับไป อันเป็นคุณสมบัติที่แท้จริงของสังขารธรรม การเห็นความดับไปนี้เอง คือเหตุผลอันสมบูรณ์ ที่จะต้องละความพอใจ เพราะการยึดมั่นในสิ่งที่กำลังจะดับ คือความทุกข์โดยแท้ ณ พระนครสาวัตถี ท่านพระราธะ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วนั่งลงณที่อันควร จากนั้น จึงได้กราบทูลอาราธนาด้วยความมุ่งมั่นเช่นเดิมว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์พระองค์ผู้มีพระภาค โปรดประทานพระวโรกาส ทรงแสดงธรรมโดยย่อแก่พระข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ได้ฟังแล้ว จะพึงเป็นผู้ผู้เดียว หลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่เถิด พระผู้มีพระภาค จึงตรัสเป็นพระคาถาแห่งการปฏิบัติว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดแลเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในสิ่งนั้นเสีย แล้วทรงขยายความด้วยพระองค์เอง ว่า ดูก่อนราธะ อะไรเป็นนิโรธธรรม ดูก่อนราธะ รูปเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในรูปนั้นเสีย เวทนาเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในเวทนานั้นเสีย สัญญาเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในสัญญานั้นเสีย สังขารเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในสังขารนั้นเสีย วิญญาณเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในวิญญาณนั้นเสีย ดูก่อนราธะ สิ่งใดแลเป็นนิโรธธรรม เธอพึงละความพอใจ ความกำหนัด ความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในสิ่งนั้นเสีย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง การเห็นความดับ คือที่สุดแห่งการเจริญปัญญา ปัญญาในพระพุทธศาสนาจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อ เห็นครบทั้งเกิดและดับ การเห็นสมุทัยธรรม การเกิดทำให้เราไม่เป็นอุจเฉททิฏฐิ คือไม่เห็นว่าศูนย์ แต่การเห็นนิโรธธรรม การดับจะทำให้เราไม่เป็นสัสสตทิฏฐิ คือไม่เห็นว่าเที่ยง การเห็นความดับนี้เอง ที่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สุด ในการทำลายความเพลิดเพลิน เพราะไม่มีปุถุชนคนใด ที่อยากจะเพลิดเพลินในสิ่งที่กำลังจะดับไปต่อหน้าต่อตา การเห็นความดับจึงเป็นประตูโดยตรง สู่ความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัด สอง ละความพอใจในความดับ หรือคำสอนนี้อาจฟังดูย้อนแย้ง เราไม่ควรจะพอใจหรือที่สิ่งต่างๆมันดับไป นี่คือความแยบคาย พระองค์ไม่ได้สอนให้เรา เกลียดชังการเกิดขึ้น แล้วพอใจการดับไป เพราะนั่นก็ยังคงเป็นตัณหา คือวิภวะตัณหา ความไม่อยากมี ไม่อยากเป็น แต่พระองค์ทรงสอนให้เห็นว่า ขันธ์ห้ามันมีความดับเป็นคุณสมบัติประจำตัว ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่น่าเอา ไม่น่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาวะที่กำลังเกิด หรือกำลังดับ การละความพอใจในนิโรธธรรม คือการละความพอใจ ในตัวขันธ์ห้าซึ่งเป็นสิ่งที่มีความดับเป็นธรรมดา สาม บทสรุปของวรรคแห่งการปฏิบัติ อายาจนวรรคนี้ คือวรรคแห่งการปฏิบัติโดยแท้ ท่านพระราธะร้องขอซึ่งธรรมะโดยย่อเพื่อการปฏิบัติ และพระผู้มีพระภาค ก็ได้ประทานหัวข้อกรรมฐานให้ถึงสิบสองหัวข้อ แต่ไม่ว่าหัวข้อจะเปลี่ยนไปอย่างไร ข้อปฏิบัติยังคงเป็นหนึ่งเดียว เสมอคือ ตัตถะเต ฉันโท ปหาตะโพ เธอพึงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย นี่คือการตอกย้ำให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะพิจารณาขันธ์ห้าในแง่มุมใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมาร เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน มีการเกิดขึ้น หรือมีการดับไป ที่สุดแล้ว งานที่ต้องทำมีเพียงอย่างเดียว คือการละตัณหา ขอให้เราทั้งหลาย จงน้อมรับเอาพระธรรมเทศนาอันสมบูรณ์พร้อมนี้ มาเป็นแนวทาง จงฝึกฝนที่จะเห็นการดับไปของสรรพสิ่ง เห็นลมหายใจที่ดับไป เห็นความคิดที่ดับไป เห็นความสุขที่ดับไป เห็นความทุกข์ที่ดับไป และเมื่อเห็นความจริงอันเป็นที่สุดนี้ ก็จงปฏิบัติตามข้อปฏิบัติอันเป็นที่สุด คือจงละความพอใจ ความกำหนัด และความกำหนัดด้วยสามารถความพอใจในสิ่งนั้นเสีย นี่คือหนทางที่จบสิ้นแห่งการเดินทาง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร